พี่น้อยจะถ่ายให้เบิ่งอันต้นไม้อัน ข้างบ้านพี่น้อยเนาะ เป็นต้นไม้ของเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างบ้านพี่น้อยอ่ะพี่น้อยเห็นมันสวยดีจ้ะ ถ้ามันสิเข้าหน้าหนาวสีมันจะเป็นจั่งซี้ สีส้ม พอแต่มันออกสีส้มแล้วมันก็จะเป็นสีแดงเด้อ ต้นอันนี้เด้อ มันคล้ายๆต้นไม้ญี่ปุ่นอ่ะเขาเอิ้นต้นนี้หยังล่ะพี่น้อยก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าต้นมันสวยจ้ะ พี่น้อยมักหลาย พี่น้อยเขาก็จะสังเกตเห็นเนาะปีนี้ล่ะ ว่ามันสวยได้ถ่ายให้เบิ่งนี่ มันเป็นต้นไม้ของข้างบ้านจ้ะของเพื่อนบ้านพี่น้อยนั่นแหละ เนาะนี่ก็จะเป็นหัวกัน หัวกันบกสูงเลยจ้ะหัวกันระหว่างบ้านพี่น้อยกับบ้านเขาเนาะ ต้นไผ่นี่ก็เป็นต้นไผ่เขาแต่ที่พี่น้อยจะมาขโมยกินทุกปีอะจ้ะ ต้นไผ่ต้นนี้เนาะ ต้นไผ่เขา แต่เราขโมย เนาะ ว่าแล้วก็จะขโมยอีกก่อน คุณน่ะนอมันขึ้นเห็นบ่เห็นนอมันบ่นะ นี่ นอไม้อันตะเปาะตะแปะกำลังขึ้นน่ะ เฮ้ยสิได้มาขโมยหน่อไม้คนเด้อบัดนี้มันแฮ่งแต่บ่ค่อยอยู่บ้านอยู่ เนี่ย งามบ่จ้ะพี่น้อยก็ขอไปถ่ายนี่ขอไปถ่ายบ่ได้เนาะมันบ่แม่นบ้านพี่น้อยเนาะสิถือวิสาสะเข้าไป เดี๋ยวเขาสิโทรแจ้งตำรวจ <laughs> เมืองนอกมันสิถือวิสาสะเข้าไปบ้านเขาโดยซี้ซั้วบ่ได้จ้ะ บ่ว่าแต่เมืองนอกเมืองไทยเนาะก็สิเข้าไปซี้ซั้วบ่ได้ล่ะจ้ะ ก็มาถ่ายอยู่หัวบ้านตะของเนาะเห็นมันสวยดี ตอนนี้ก็เอาลูกๆเข้าบ้านแล้ว ขนเข้าบ้านหมดแล้วจ้ะเพราะว่า มันหนาวแล้ว ก็จะเป็นต้นกระชายเดี๋ยวพี่น้อยจิเด็ดเอาใบมันออก ใบเหลืองๆมันก็มีเนาะเดี๋ยวสิเด็ดออกเนาะ ต้นกระชายต้นบักพริก ต้นพริกพี่น้อยนี่เนาะ ต้นพริกต้น ใบโหระพาต้นกะเพราแดง แล้วก็ไอ้ ผักแพรว นี่เป็นผักแพรวเนาะขนาดขอมา มันจะเป็นใบโหระพาจ้ะใบกะเพราแดงอย่างเนาะคนเข้าบ้านหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจักพักหนึ่งพอถ้าเขามาบ้านจักพักหนึ่งใบเขาก็จะเริ่ม มีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปเนาะเพราะว่าบรรยากาศในบ้านมันก็สิ เป็นความร้อนของฮีตเตอร์ที่เขาเปิดในบ้านเนาะมันก็สิ ต้นไม้ก็สิบ่ค่อยมักปานใดดอกบรรยากาศแบบนี้เขาก็สิมีปฏิกิริยาโต้ตอบใบมันก็สิเริ่มห่อเริ่มเหี่ยวแต่ว่า ก็คิดว่าเขาสิรอดเนาะ กำลังออกดอกก็มีเด้ นะ ออกดอกหลายแต่ว่าบ่ได้กินหน่วยดอกบ่ได้หวังดอกจ้ะเพราะว่า ขอให้นางรอดปลอดภัย ก็พอแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นต้นหม่อนพี่น้อยเนาะ ต้นหม่อนพี่น้อยก็เด็ดใบมันออกหมดแล้วเด้พี่น้อยก็เอามาตั้งไว้นี่ล่ะ ใกล้ๆหน้าต่างจักหน่อยหนึ่งเพราะว่าหาหม้องได้ส่ำนี้เลยจ้ะ ต้นบักพริกต้นนี้ก็ ต้นนี้ทนอยู่จ้ะปีที่แล้วก็เอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านแล้วก็เอาออกไปนางก็แตก ออกอยู่ได้กินผลได้กินเม็ดกินหน่วยหลายอยู่ต้นนี้เนาะ นี่ก็มีหน่วยอยู่จ้ะหลอมแหลม เผ็ดดีขนาดจ้ะแล้วก็หอมนำ นะ ต้นมะเขือ ต้นมะเขือก็หวังว่านางสิรอดเนาะนางติดดอกเด้จ้ะเป็นดอก เป็นดอกน้อยๆ แต่ว่าก็บ่ได้หวังดอกเนาะ อากาศมันในมืดจ้ะก็เลยถ่าย ก็สิบ่ค่อยมีแสงสว่างปานใดเนาะมื้อนี้อากาศมันข้างนอกมันบ่มีแดดเลยจ้ะ นี่เราจะอัปเดตให้เบิ่ง นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหน้าบ้าน ฝั่งหน้าบ้านแล้วก็จะเป็นป่าไม้ หน้าหนาวนี่ป่าไม้มันก็สิเริ่มบ่หนาทึบคือหน้าร้อนล่ะเพราะว่ามันบ่มีใบไม้มาปิดบังเนาะ ก็สิเริ่มโล่งโจ้งใบไม้เริ่มหล่นแล้วเห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวมันก็สิหล่นแล้วก็เหลือแต่กิ่งก้าน ช่วงที่ใบไม้หล่นนี่ก็สิเป็นช่วงที่ สวนพี่น้อยก็สิรกจักหน่อยเพราะว่าใบไม้มันก็สิหล่นลงมาเข้ามาในบ้านพี่น้อยนี่เนาะ เต็มแล้วจ้ะต้อง ปัดต้องกวาดออกไปเนาะ นี่ก็จะเป็น บริเวณหน้าบ้าน หน้าบ้านของพี่น้อยเนาะ จักหน่อยอากาศหนาวๆมาหรือว่าหิมะตกหรือว่าเป็นน้ำแข็งเนี่ย ก่อนจะไปเฮ็ดงานเนี่ยกว่าจะได้ไปกว่าสิออกจากบ้านได้กว่าจะไปเฮ็ดงานได้นี่ ต้องไปขูดน้ำแข็งออกจากรถเด้จ้ะ รถนี่ก็สิเป็นอันน้ำแข็งเกาะเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เป็นจ้ะให้มันหนาวจักหน่อยเนาะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น่าเบื่อจ้ะช่วงที่น้ำแข็งเกาะรถนี่ กว่าจิขูดกว่าจิสตาร์ทกว่าจิรอให้ไอ้ มันละลาย เป็นช่วงที่น่าเบื่อแต่ก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปจ้ะเพราะว่าอยู่มา20กว่าปีแล้วก็ เจอแบบนี้มาเนาะค่ะเนาะแต่ก็ยังเบื่ออยู่จ้ะแต่ก็ยัง ต้องดำเนินชีวิตต่อไป อากาศมื้อนี้บ่ดีเลยจ้ะอากาศมื้อนี้เป็นมืดๆเป็นอึมครึมมืดมื้อเลย อากาศเย็นแล้วก็ฝนตกเนาะนี่พี่น้อยถ่ายอยู่นี่ในห้องครัวพี่น้อยเนาะถ่าย เอาบรรยากาศข้างนอกให้เบิ่ง ถึงต้นไม้ของข้างบ้านพู้น ต้นกำลังเหลืองแล้วใบกำลังหล่นแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นพวกก็จะเป็น บ้านคนจ้ะเป็นแถวยาวไปพุ่นละ <coughs> อันนั้นบ้านอันที่เป็นบ้านที่บ้านเช่าเนาะอันนั้น ที่เป็นแถวๆแดงๆอ่ะเด้อ แต่ว่าบ้านที่พี่น้อยอยู่นี่มันเป็นบ้านที่บ้านซื้อจ้ะ เป็นบ้านซื้อแล้วก็เป็นบ้านหลังเดียวเนาะที่พี่น้อยบ้านที่พี่น้อยอยู่นี่นี่ก็จะเป็นในสวนพี่น้อย นั่นก็จะเป็นที่พี่น้อยขุดอันเอาต้นไม้ออกแล้วพี่น้อยจะเอาต้นไม้มาลงเนาะ เอาต้นเก่ามันออกไปจ้ะเพราะว่าพี่น้อยว่ามันบ่งามแล้ว เดี๋ยวรอให้หมดหน้าหนาวก่อนนะคะจะหาซื้อต้นไม้ มาลงเนาะอาจจะเป็นต้นอันผลไม้ต้นหยังค่ะเดี๋ยวคอยถ้าเบิ่งกันเนาะตอนนี้ก็ปล่อยไปจังซี่กันเพราะว่ามันหน้าหนาวเฮ็ดหยังบ่ได้จ้ะตอนนี้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในสวนพี่น้อย ที่ถ่ายจากในครัว มันก็จะเป็นถนนยาวไปพุ่นละจ้ะแต่ว่า มันสิมีต้นไม้บังอยู่เนาะ จักหน่อยนึงใบไม้แถวนั้นมันก็สิเหลืองไปหมดเลยจ้ะเหลืองแล้วก็เดี๋ยวพี่น้อยจะถ่ายเบิ่งเนาะสวยจ้ะตอนที่มันใบมันเป็นสีส้มหมดแต่เป็นแถวยาวไปพู้นเนาะ มันสิสวยมากๆเลย พี่น้อยถ่ายให้เบิ่ง แล้วก็สิเป็นทางเข้าไปในโคกในป่าที่พี่น้อยมักย่างไปหาเห็ดแบบว่าย่างพาลูกไปหาย่างเล่นเนาะ เต้นความทางไปกันนะจ๊ะก็แม่นเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศในสวนพี่น้อย ช่วงนี้ก็สิปล่อยให้มันรกจักหน่อยนึงแหละเพราะว่าบ่อยากเฮ็ดหยังจ้ะเพราะว่ามันหนาว คันหน้าร้อนน่ะสิมันเฮ็ดอยู่ดอก แล้วก็สิเป็นพี่น้อยเคยถ่ายลงบ่อยอยู่ดอกเนาะแถวตรงนี้เนาะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง